โอ้โอ้ มีหลายแท้หลายวะ จ้ะ เออมาเบิ่งหม่องนี้มาเบิ่งหม่องนี้ ป๊าด จุ่มนี่ ป๊าดติโทจุ่มนี่ แม่นจังใดนี่จุ่มนี่ น่ะ จุ่มนี่จุ่มนี่ จ้ะ ได้กินสมใจอยาก จ้ะ เห็นแต่เพิ่นเก็บอยากอยากจ้ะ อยากกิน อืม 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 นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นหมดเลยพุ่นน่ะ แม่นหมดแม่นหมดแม่นหมดนี่มัน จ้ะ อืม จ้ะ อู้ยอดเพิ่นคือหมกแถวๆนี่ มีคนมาพ้อบ่จุดนี้ งามๆนี่ โอ้ย สวยๆเลยตรงนี้ มาเป็นตรงนี้ โอ้ โอ้โห สะอ่อนเนาะหักมันดังปก ปกพุ่นน่ะ ประกอบหลาย สะอ่อน อืม นะ โอ้สะอ่อนหลายเด้ เอ้ย มันเป็นนั่นอิหยังก็เขาห้องนี่สั้นๆน่ะนะ เป็นสั้นๆเวลาก้มคือหัวสิทิ่มลงไปข้างล่างนี่ <laughs> เลยสิหัวทิ่ม ตกคลอง ซะก่อน นี่ เด้ จ้า นี่ว่า เออนี่ นี่ นี่ จ้ะเห็นบ่คุณน่ะ อืม น่ะแต่ละกอง ป๊าดคุณน่ะ อ่ะ เบิ่ง คุณน่ะเออเออน้ำ โอ้แม่น้ำอีหยังก็ งาไม้ งาไม้ยอดัก โอ้ย มันบ่มีน้ำจ้ะ มีแต่หญ้า แต่งาไม้แต่หญ้า คุณน่ะ อืม หยอง บ่มีคนมาเอาตีนี้ตรงนี้ แสดงว่าอัน เพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นมาบ่ฮอดจุดนี้นะ <laughs> เพิ่นเก็บได้หลายแล้วเพิ่นเมื่อก่อนเพิ่นบ่ฮอดหม้องนี้ มันเลยเหลือ แบบนี้ งามคัก งามคักงามแน่ หลายคักหลายแน่ มาเด้อจ้ามาเก็บผักตั๊กแตนนำกัน ผักตั๊กแตนเดี๋ยวมันก็เบิดหน้ามันละ เบิดหน้ามันละก็บ่มีกินแล้วเด้อจ้าจักหน่อยเพลี้ยก็มากินก่อนเฮา จักหน่อยเพลี้ยก็สิลง เพลี้ยลงแล้วก็ กินบ่ได้แล้วคน จ้ะ อู้ยจะมันงามสะอ่อนเด้ สะอ่อนจ้าสะอ่อน งามอีหลีจ้าขอบอก เขาห้องทุ่งเลยล่ะนี่ ทุ่งดอก ทุ่งผักตั๊กแตนเลยล่ะมันหลายแบบนี้ เป็นทุ่งเลยแหละ ขึ้นมา อืม อืม อืมอืม จึ๊บ อืมลาวใส่ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ สุดยอดของเพิ่นอยู่นี่ ลาวใส่ตำบักหุ่งลาวใส่อันต้มมาม่านี่ พุ่นน่ะ แต่ละกลุ่มน่ะ ล้มจ้ะล้มล้ม ล้มแห้งแห้ง ลมแรงจ้า เอ้ย สะอ่อนเนาะจ้าเนาะงาม เฮาอั่น ลางอันก็มีเพลี้ยเด้อจ้ะ ลางอันก็มีเพลี้ยมี มีมด นี่เด้มีบ่ เฮาก็เลือกเอา มันหลายสวยเลือกได้จ้ะสวยเลือกได้มันหลาย เลือกเอา หลายโพด เอาเมือบ่เบิดดอก สิเอาน่ะ เอาแต่ทอกินนี่แหละ ลมแรงมีแต่ป่าไม้ <coughs> ยอดมันสะออนยอดมัน ลมจ้ะลมลม เขาก็บุเก็บเอาอยู่นำมัน ต้นไม้ละต้นไม้บ่เขาฮ้องดอกไม้ หญ้าโอ้ย ฮ้องหญ้านี่ หญ้าหญ้าหลายโพดค่ะ มาจนหญ้า หญ้า ก็สิเห็นแต่ผักเพิ่นนี่แหละ ขึ้นเพลี้ยหลายแบบ เก็บเบิดหนึ่งเราก็ได้เลย ติดถนนเลยจ้าติดถนน หลายแท้หลายว่าเขาบ่ได้ล้อมหยังไว้หูทางเก็บเอาโลด เพิ่นบ่แพงดอก บ่ได้เป็น บ้านไผมันเป็นเดิน เดินหญ้าเดินสวนจั่งซี้เดินจั่งซี้เนาะติดถนนหนทางเดินจั่งซี้แหละ ย่างเข้ามาเก็บเอาโลด บ่มีรั้วมีหาวบ่ต้องไป ย้านยาก เอาโลด แต่ละยอดเป็นไง ยอดบักใหญ่ๆงามๆ พุ่มนี่นะ พุ่มนี่นะ อืม ได้หลายวะ โซดูอยู่กับมือน่ะ คุณน่ะ เอาเอาเจ้าจะไว้ใส่กันแน่นี่ โอ้ละยกอ้อมประเทศอยู่เว้ย <laughs> บ่ได้บ่เห็น
เพราะว่าเอา อืม
เอาเก็บ บอกโซว่าซั่นพี่น้องเอ้ยยกขึ้นเทิงฟ้าพุ่น
<laughs> บ่ บ่รู้ว่ากล้องอยู่ไส
<laughs> บอกโซให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นแล้วยกหนีไปขึ้นเทิงฟ้าบ่ให้เบิ่งซ้ำ
เบิ่งมุมกล้องบ่เป็น
สะอ่อนมันหลายสะอ่อนคักสะอ่อนเนี่ย ยอดตรงนี้โอ้ โอ้ยอดตรงนี้ เออล้มล้ม ล้มพัดอัน หญ้าคายใส่หน้า มาฮอดบ้านก็คายแล้วบัดนี้ นี่จ้านี่จ้าเอาแบบนี้เลย จ้ะ มันหลายจ้าเลือกเอาแต่อ่อนๆโลดนี่ เด็ดประมาณซ้ำนี่แหละ เราบ่ต้องเด็ดยาวรุ่นนี้นี่พอนี่ พอแล้วนี่ ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็กินได้หลายหลายหลายคักแล้ว ไม่ต้องเอายาวดอก ประมาณนี้ หลายอุบากหลายอุเบื่อ อิหยังสิมาหลายปานนี้บ่เคยพบบ่เคยพ้อ เก็บเทื่อเดียวกินได้เดือนพุ่นละจ้า ล้างเข้าตู้เย็นไว้มันบ่เบิดง่ายมันบ่เน่าง่ายนะ ผักอันนี้นะ เคยละเอาเข้าตู้เย็นไว้บ่ล้างก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ยามกินก็ก่อนล้างก็ได้ งามที่งามว่า อืม งามหลาย เห็นบ่ อืม สะอ่อนจ้ะ ระวังเด้อระวังตกก็มี เก็บริมๆแบบนี้หัวทิ่มลงไป แรกของเราสวยๆจ้า สองไทย
อันนี้ไปเอาอันนั่นโพดเอาแต่ยอดนี่พอดีนี่นี่แต่ยอดเลยปลายยอดเลย
เออ อันนี้อันนี้ ได้ สองถุงจ้ะสองถุง
อืม
บ่นั่นดอกบ่ได้ไปขายเด้อจ้าไปกินซื่อๆสองถุง
อยากคน
ใครอยากอะ แจกคนกินจ้ะ ไม่ได้ขาย พอละเอาแต่พอกินกินซ้ำนั่นก็เป็นเดือนละ เก็บตำบักหุ่งเท่าละห้าหกยอด กินบ่เบิดดอก
ไม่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 เมาเจ้าหา
กลับแล้วจ้ะเมื่อยเขาเอาแถวเดียวได้จ้ะนี่ เอาข้างเดียว บ่ได้เอาหลายซ้ำ ข้างนี้ก็บ่ทันได้เบิ่งเบิ่งอยู่ข้างเดียวก็เอาบ่ไหวแล้วมันหลาย หลายเกินไปโพด ไปกลับแล้วจ้าบ๊ายบาย